ก่อนที่เราจะมาเริ่มบทเรียนวันนี้นะคะขอให้เราทั้งหลายทุกคนหลับตาเราจะอธิษฐานกับพระเจ้ากันก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนในวันนี้ด้วยกันขอให้เราทุกคนหลับตาและอธิษฐานตามพี่นกนะคะข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ สำหรับวันนี้ ที่พระองค์ทรงนำ ให้เราได้มาเรียน พระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกัน ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญา ให้เรามีความเข้าใจ และนำพระคำของพระเจ้า ไปใช้ในชีวิตของเรา เราอธิษฐานร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้นะคะเราจะเรียนบทเรียนจงสัตย์ซื่อนะคะซึ่งบทเรียนในวันนี้นะคะอยู่ในชุดบทเรียนเป็นพยานด้วยชีวิตนะหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าเป็นพยานด้วยชีวิตคืออะไรใช่ไหม โอ้โหมีคนมีคนส่งเสียงอ่ะ เป็นพยานก็คือการบอกเรื่องราวของพระเจ้าอันนี้นะคะคือการบอกเรื่องราวของพระเจ้าด้วยชีวิตของเราซึ่งบทเรียนในวันนี้ก็คือการที่เราจะเป็นคนที่มีความสัตย์ซื่อหรือเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เพื่อที่คนจะได้เห็นถึงพระเจ้าในชีวิตของเราและเขาก็จะอยากรู้จักกับพระเจ้าใช่ไหมอ่ะคำถามแรกเลยนะคะเต็มตัว คำถามแรกคุณนกจะถามว่าคำว่าสัตย์ซื่อหรือคำว่าซื่อสัตย์ มีความหมายว่าอย่างไรในความเข้าใจของเรานะคะเอามาจากหูนะคะถ้าใครอยากจะตอบถ้าคุณนกนับสามถึงจะยกมือขึ้นนะ
อย่าโดนหลอกนะ ครูมองมาทางนี้ด้วยนะ
นับสามนะจ๊ะถ้าไม่ใช่สามไม่ต้องไม่ต้องยกนะ
หนึ่ง สองสี่
หนึ่ง สาม น้องโปรดค่ะ ความหมายของคำสัตย์ซื่อเป็นความหมายของเรา
การทำด้วยความจริงใจ
การทำด้วยความจริงใจอ่ะครูเพื่อนติ๊กให้หนึ่งคะแนนนะคะ นอกจากคำว่าจริงใจมีคำว่าอะไรอีกนะในความหมายความเข้าใจของเรา หนึ่งมือจับหูก่อนมือจับหูก่อน หนึ่งสอง สอง สาม อีกค่ะ
ความจริงครับ
จริงใจแล้วก็ความจริงใช่ค่ะนอกจากเราจริงใจแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเป็นคนรักที่จะพูดความจริงด้วยยังมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะคุณนกอยากจะลองค่ะ เอามือจับหูนะคะ
หูจับหู
ขออีกสักคำตอบหนึ่งหนึ่งสองสาม สามค่ะ
การพูดความจริง
เอ๊ะการพูดความจริงเมื่อกี้คุณนกตอบไปแล้วเนาะมีอะไรอีกไหมนอกจากจริงใจ การพูดความจริงมีอะไรอีกไหมขออีกสักหนึ่งคำตอบนะคะ
มือจับหูเร็วมือจับหูเร็วเร็ว
อ่ามือจับหูนะคะ สาม อ่ะ <laughs> น้องเมฆค่ะ
การไม่เอาของผู้อื่น
การไม่เอาของผู้อื่นเพราะว่าของอันนั้นไม่ใช่ของเราถูกต้องค่ะน้องเมฆอีกหนึ่งคะแนนนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นแล้วว่าตามความเข้าใจของเราก็จะมีเป็นอย่างที่เพื่อนๆได้พูดไปนั่นก็คือมีความจริงใจพูดความจริงการไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของเรานะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราทำใช่ไหมแล้วเราก็บอกเพื่อนๆของเราว่าเราเนี่ยนะเป็น Christian เมื่อเราพูดเรื่องพระเจ้าให้กับเขาฟังว่าพระเจ้ารักเธอนะเขาก็จะเชื่อเราใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ชอบพูดโกหกอ่าแล้วเราไปประกาศเรื่องพระเจ้าเนี่ยน้องๆคิดว่าเพื่อนเขาจะอยากฟังไหมคะ ไม่อยากฟังเพราะว่าเราเป็นคนที่ดูไม่น่าเชื่อถือเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะต้องมีความสัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์ในชีวิตของเราทีนี้คุณนกจะนำเรามาเล่นเล่นเกมสั้นๆกันนะคะก่อนที่จะเข้าหัวข้อนะคะ อ่ะ อันนี้คือเกมสั้นๆของพี่นกนะคะก็คือว่า
กินอะไรอ่ะ
ไม่เท็จจริงหรือเท็จ
เย้
ให้น้องๆมาทายกันว่าฟังฟังก่อนฟังก่อนเคยเล่นจริงหรือเปล่าเอามาฟังก่อนนะ
ถ้าไม่จะมีครับครู
เกมนี้เป็นเกมสำหรับมันเป็นเกมสำหรับคุณนกโดยเฉพาะเลยที่ให้น้องเล่นเอาฟังก่อนนะ
นักกีฬา
เอาฟังก่อนเอาไม่ฟังเลยอ่ะ เกมนี้นะคะก็คือว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณนกเคยเลี้ยงนะคุณนกเคยเลี้ยงอะไรบ้างในสามสามอย่างนี้นะโดยที่นะคะจะมีสองอย่างที่จริงแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ไม่จริงนะอย่างแรกคุณนกเคยเลี้ยงใครคิดว่าคุณนกเคยเลี้ยงกระต่ายหรือกบพันธุ์ฮอลแลนด์หรอกบ้างยกมือขึ้น ใครคิดว่าพี่นกเคยเลี้ยง อ่าเมื่อกี้บอกพี่นกไม่เคยเลี้ยงเอามือลงได้ค่ะ เฉลยนะคุณนกเคยเลี้ยงกระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์หลอกค่ะ
เย้
อ่า และ กันอันนี้คือปลา หางนกยูงนะอันนี้คือนกหงส์หยก ใครเคยคิดว่าคุณนกเคยเลี้ยงปลาหางนกยูงบ้างยกมือขึ้น อ๋อน่าจะใช่อ่ะชื่อนกก็คงเลี้ยงนกนะ อ่ะเอามือลองได้ อ่ะเดี๋ยวนกจะเฉลยอีกทีนะคะใครคิดว่าครูนกเคยเลี้ยงนกหงส์หยกบ้าง มันจะต้องมีเรื่องจริงสองอันแล้วก็ไม่จริงหนึ่งอันโอ้แสดงว่าทุกคนคิดว่าครูนกชื่อนกจะต้องเคยเลี้ยงนกหงส์หยกสวยๆอย่างนี้แน่เลยใช่ไหมเอามือลองได้ครูนกเฉลยแล้วนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือในปลาหางนกยูงกับนกหงส์หยกครูนกเคยเลี้ยงปลาหางนกยูงค่ะ ชื่อนกแต่ไม่เคยเลี้ยงนกหงส์หยกนะอ่ะเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นว่าสิ่งที่ครูนกพูดจะไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมว่าจริงหรือไม่จริงครูนกเคยเลี้ยงอะไรกันแน่ใช่ไหมคะเช่นเดียวกันกับชีวิตของเราเวลาที่เราพูดกับเพื่อนของเราหรือคุณพ่อคุณแม่ของเรา จะมีเรา ที่รู้ใช่ไหมว่าเรากำลังพูดความจริงหรือเรากำลังพูดเท็จพูดสิ่งไม่จริงอยู่และบางคนก็อาจจะคิดว่าโอ๊ย มีแค่ฉันคนเดียวเนี่ยแหละที่รู้ว่าฉันพูดจริงหรือไม่จริงแต่น้องๆรู้ไหมว่า มีคนหนึ่ง และคนนั้นคือใครนะคำถามอุ้ยอุ้ย จะพูจะพูคำถามคุณนกถามว่ามีใครนะ ที่รู้ทุกอย่างเลย ที่เราทำหรือเราพูด ว่าเรากำลังพูดความจริงทำสิ่งที่จริงอยู่หรือเรากำลังพูดความเท็จหรือกำลังทำสิ่งที่ไม่สัตย์ซื่ออยู่เอามือจับหูนะจ๊ะ เออนับนะสอง สาม โอ้ตาลายมาก เอามือจับหูนะคะ สาม ป๊อปปี้ค่ะ พระเยซู เกือบถูก
อ่ะ
อ่า
รู้เลย
เกือบถูก
เอาแล้ว
เอามือจับหู เพราะอะไรรู้ไหมที่คุณนกบอกว่าเกือบถูกเพราะว่าพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ใช่ไหม ใกล้เคียงเอามือจับหูนะหนึ่งสองสาม จิงกิตค่ะ พระเจ้าพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเรานั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะพระเจ้าทรงรู้ว่าเรากำลังพูดหรือทำอะไรอยู่นะคะเราจะมาดูบทเรียนในวันนี้นะบทเรียนในวันนี้นะคะวิเกี่ยวข้องกับอันนี้อะไรอ่ะ เงินด้วยนะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน เอาอยู่ตั้งใจฟังตั้งใจฟังวันนี้นะคะเรื่องราวนะคะสืบเนื่องมาจากชีวิตของคนในพระคัมภีร์ในสมัยในสมัยของพระธรรมกิจการของอัครทูตในบทที่สี่นะคะข้อสามสิบสองถึงสามสิบเจ็ดเนี่ยตั้งใจฟังนะเดี๋ยวคุณนกถามนะเป็นเรื่องราวที่เขาบันทึกไว้นะคะว่าชีวิตของผู้เชื่อในสมัยนั้นนะของสาวกและก็ของอัครทูตอัครทูตหมายถึงใครคะสาวกสิบสองคนของพระเยซูนะก็คือผู้เชื่อที่เชื่อในพระเจ้าแล้วก็สาวกทั้งสิบสองคนอัครทูตเนี่ยนะคะในสมัยนั้นนะเขาจะมีการนมัสการร่วมกันแล้วเขาก็จะมีการ สีแดงนี้นะคะก็คือว่าทุกอย่างเป็นของส่วนกลางหมายถึงว่าเวลาที่เขาขายที่ดินได้ หรือว่าขายไร่นาอะไรได้นะคะเขาจะนำเงินจากการขายทั้งหมดนะคะทั้งหมดย้ำนะทั้งหมด เอามารวมกัน อันนี้ก็เลยเป็นเงินนะคะเอามากองรวมกันเป็นของส่วนกลางและเอามากองทำไมคะเอามากองเพราะว่าเขาก็คือจะให้อัครทูตเนี่ยนะคะเอาไว้แจกจ่ายนะคะให้กับบรรดาชุมชนผู้เชื่อในคนที่เขากำลังขัดสนใช่ไหมอ่ะเราก็จะมีการแบ่งปันนะคะให้กับคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นนะคะเขาจึงไม่มีใครขัดสนเลยนะอ่ะเพราะว่าอัครทูตเนี่ยก็จะนำไปแจกและก็ตั้งใจฟังดีๆนะคะ และเรื่องราวต่อจากนี้นะคะก็คือเรื่องราวของคนสองคนที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับ เหรียญเงินนะอ่าอย่างนี้ด้วยนะคะ นะ ตั้งใจฟังดีๆ วันนี้เราวันนี้เราจะมีให้สำหรับทุกคนที่ตั้งใจฟังเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งใจฟังนะคะก็คือว่าเรื่องราวของสองคนนี้อานาเนียกับสัปฟีราเป็นเรื่องราวอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะ โดยที่ว่าอานาเนียเนี่ยนะคะเขาก็มีที่ดินใช่ไหมคะแล้วเขาก็นำที่ดินไปขายหลังจากนั้นเขาก็ขายได้ เขาก็ นำเงินนี้ทำไมคะ โอ้จริงๆจริงๆในสมัยนั้นคือเขาจะต้องเอามาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะที่จะเอามารวมกันแต่ปรากฏว่าสิ่งที่อานาเนียทำคือ
เอามาเก็บไว้
เขา เก็บไว้ส่วนหนึ่งกับตัวเองที่คุณติ๊กกำลังใจเก็บไว้ส่วนหนึ่งกับตัวเองแล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะเขาก็นำมาถวาย
บางส่วน
โดยเขาทำทีว่าเขาเนี่ยขายได้แค่นี้เขาทำทีนะเขาไม่ได้พูดนะคะแต่เขาทำทีว่าเขาเนี่ย ขายแล้วก็มาถวายทั้งหมดแล้วเนี่ยในจังหวะที่เขากำลังแบ่งไว้เนี่ยนะคะคนที่รู้เรื่องก็คือสัปปิราสัปปิราเป็นใครสัปปิราเป็นภรรยาของอานาเนีย
ภรรยา
น้องๆเรามาดูกันนิดหนึ่งน้องๆคิดว่าท่าทีในจิตใจของเขาถูกต้องไหม
ไม่
เขามีท่าทียังไงคะ
เขาก็เหมือนแบบเขาเขาอยาก
เขาจะต้องคิดยังไงอยู่นะ
เขาอยากได้อยากอยากอยากได้เงิน
เออเขาก็คิดว่า
ของเงินการเป็นของตัวเอง
โอ้ท่าทีนี้คือท่าทีที่ไม่สัตย์ซื่อนะ
เขาเห็นเงินดีกว่าพระเจ้า
เขาไม่สัตย์ซื่อเพราะว่าเขาทำไมคะเขาไม่ได้คิดถึงพระเจ้ามาก่อนใช่ไหมอ่าเขาเขาก็รู้สึกว่า ท่าทีในใจเขาคือไม่สัตย์ซื่อแล้วนะเพราะว่าเขากำลังจะทำกำลังนะแต่เขาคิดอยู่หลังจากนั้นจิตสำนึกอ่า คุณนกขอถามคำนี้ ในความหมายความเข้าใจของเราคำว่าจิตสำนึกในความเข้าใจของเราแปลว่าอะไรจิตสำนึกนะเอามือจับหูนะคะ หนึ่งสองสามเจโลค่ะ อะไรนะคะ จิตสำนึกนะความหมายของจิตสำนึก อ่าคุณเป็นกำลังพยายาม เอามือจับหูนะคะหนึ่งสองสามมีกี่ภาพ
ก็แปลว่า สำนึกผิดครับ
จิตสำนึกนี่นะคะเกือบถูกนะเกือบถูกแต่ยังให้ไม่ได้จิตสำนึกนะคะก็คือว่าข้างในใจเราจะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำกำลังนะกำลังจะทำหรือกำลังจะพูดนั้นดีหรือไม่ดี ควรทำหรือไม่ควรทำเช่นคุณน้องยกตัวอย่างนะคะเช่นน้องๆคิดว่าการขโมยเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีคะ
ไม่
ไม่ดี จิตสำนึกเราจะบอกว่าไม่ดีการเถียงพ่อแม่เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ไม่
ไม่ดีใจเรารู้แต่บางครั้งทำไม เราทำลงไปแต่ทำลงไปแล้วเราก็รู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีเลยอันนี้คือจิตสำนึกข้างในกำลังฟ้องผิดอยู่
กดลงกล้องอะไร ลองกดลงกล้อง
แต่เวลาที่เราเลือกที่จะละเลย
เปิดแล้วลูก
ทำไมมันปิดกล้อง
ไม่ฟังจิตสำนึกไปเรื่อยๆจิตสำนึกข้างในมันก็จะไม่ตายด้านเราก็จะไหมคะทำแต่สิ่งที่เราอยากจะทำก็ฉันอยากทำอ่ะแม้ฉันรู้ไม่ดีสุดท้าย
เปิดแล้ว ไม่แต่ว่าของเราต้องเอา
ข้างในใจเสียงข้างในใจมันจะหายไปว่าเราไม่ฟังแล้วไม่ฟังฉันจะทำตามใจของฉันฉันอยากทำนี้ นะคะเพราะฉะนั้นจิตสำนึกน้องๆคิดว่าทั้งอานาเนียและสัปปิรา เขารู้ไหมว่าเขากำลังทำสิ่งที่ไม่ดี จริงๆข้างในเขารู้นะ เเรามาดูอีกอันนึงนะคะก็คือดำเนินชีวิตในความจริงน้องคิดว่าสองคนนี้ดำเนินชีวิตในความจริงไหมคะ
ไม่
ไม่เพราะว่าเขาทำไม ถวายมาแล้วนะถวายแล้วแต่ทำไมถวายไม่หมดแล้วก็เก็บ เก็บส่วนหนึ่งไว้กับตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะและน้องๆรู้ไหมว่าพ่ออานาเนียเขาเอามาให้ใช่ไหม
ใช่ปะ
เขาก็ส่วนนี้นะคะ
เดี๋ยวไปแอบดูแล้วก็
มาให้กับอัครทูตเปโตร น้องๆคิดว่าเปโตรรู้ไหม
รู้
รู้ไหมว่าเขาเนี่ยแอบเก็บส่วนหนึ่งไว้อะ
รู้
คิดว่ารู้ไหม
รู้พระเจ้าบอก
อ่าแต่ถ้าเกิดพระเจ้าไม่บอกเขารู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะถ้าเกิดว่าอัครทูตเปโตรเนี่ยถ้าพระเจ้าไม่บอกเขาไม่รู้นะแต่ ตรงพระคำตรงนี้บอกว่าเปโตรก็เลยถามอานาเนียว่าทำไมซาตานจึงควบคุมใจของเจ้าให้โกหกต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วทำให้เจ้าทำไมเก็บเก็บส่วนหนึ่งไว้กับตัวเองแล้วก็ถวายแค่ส่วนเดียวใช่ไหมเปโตรบอกว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้โกหกต่อมนุษย์แต่เจ้ากำลังโกหกต่อพระเจ้า แม้ว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหมจริงๆเขาทำกันอยู่สองคนนะไม่มีใครรู้ แต่ว่า แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่บอกกับเปโตรนะคะ แล้วเปโตรก็เลยรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงรู้นะรวมทั้งตัวเราด้วยว่าถ้าเราทำสิ่งใด พระเจ้าก็ทรงรู้ในสิ่งนั้นที่เราทำเกิดอะไรขึ้นกับ
ได้ไหม ไม่ได้ด้วยเหรอ
อานาเนียหลังจากนั้นหลังจากที่เปโตรพูดไปแล้ว อานาเนียเมื่อได้ยินคำทั้งหมด ที่เปโตรพูดไปเขาก็ ล้มลงค่ะ ล้มลงแล้วก็ สิ้นใจตายเลย แล้วกลุ่มคนที่ยืนอยู่ใช่ไหมเขาก็เลยตกใจมากเลยอุ้ย เขาล้มลงแล้วเสียชีวิตเลยนะเสียชีวิตในทันทีเลยกลุ่มคนเขาก็เลยหามศพอานาเนียออกไปและหลังจากนั้นนะคะน้องๆสามชั่วโมงถัดไป สามชั่วโมงถัดไปใครเดินเข้ามาคะ สัฟฟีราเดินเข้ามา เขาไม่รู้เรื่องเลยนะว่า เกิดอะไรขึ้นกับสามีของเขาสามีของเขาชื่ออะไรนะ
อานาเนีย
อานาเนีย เขาก็เดินเข้ามา ระหว่างนั้นเองนะคะเปโตร ก็ได้ถาม สัฟฟีราว่า เจ้าขายที่ดินได้ราคาเท่านี้หรือ แล้วสัฟฟีราตอบว่า ใช่เจ้าค่ะ ทั้งหมดก็คือเท่านี้ค่ะ จริงๆแล้ว ถูกไหมคะท่าทีเขาถูกไหม
ไอแดง
น้องคิดว่าเอามือจับหูนะน้องๆถาม น้องๆคิดว่า ทำไมเขาถึงโกหกคะ หนึ่งสองสาม น้องไมค์ค่ะ
เขาอยากได้เงินค่ะคุณนก
โอ้ยอยากได้เงินเกือบเกือบถูกแต่ยังไม่ถูกนะทำไมคะเพราะว่าจริงๆอ่ะอานาเนียกับสัปฟิราเขาก็ได้ไปแล้วด้วยนะจริงๆเขาได้ไปแล้วด้วยนะอ่า เพราะอะไรหนึ่งสองสาม
ว่า
เจอเราค่ะ
โลภครับ
ไม่ถูก ไม่ถูกเดี๋ยวคุณลองเฉลยตรงนี้ก่อนนะคะก็คือว่าที่เขาโกหกเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเขาพูดความจริง ว่าอุ้ย ท่านเปโตรจริงๆแล้วพวกเราสองคนเนี่ยนะเก็บเงินไว้กับตัวเองน้องๆคิดว่าถ้าสัปฟิราพูดอย่างนี้ เท่ากับว่าทำไมคะกำลังจะบอกว่า สามีฉันโกหกค่ะเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเขามีเหตุผลของการโกหกของเขานั่นก็คือว่า เขาเนี่ยคิดว่า เขามีความจำเป็นที่ต้องพูดไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ ทุกคนก็จะรู้เลยว่าอานาเนียเนี่ยโกหกเพราะฉะนั้นเขาทำไปด้วยความรู้สึกว่าทำไมคะจำเป็นที่จะต้องโกหกอ่าน้องๆเคยมีบ้างไหมเคยมีเหตุผลบ้างไหมคะว่านี่เราจะต้องโกหกเพื่อช่วยเพื่อนเรา
เดี๋ยวนะคะแต่มันต้องดำดำแล้วไม่ดำเลยขอขอเลยมันไม่มีเทานะ
เดี๋ยว มันมีเหตุผลนี่ไงคุณนกกำลังยกตัวอย่างน้องเคยไหมคะว่า เราเคยโกหกไหมว่าสมมติว่าเพื่อนลอกข้อสอบ นะคะอันนี้เหตุอันนี้สถานการณ์จำลองนะเพื่อนลอกข้อสอบแล้วมีคุณครูถามว่าอ้าว ไหนใครรู้บ้างว่าเพื่อนกำลังลอกข้อสอบบ้าง เราบอกคุณครูไหม บางคนอาจจะบอกแต่บางคนไม่กล้าบอก หรือถ้ามีเหตุผลบางอย่าง ของทำไมคะความจำเป็นของเพื่อน ที่เราไม่กล้าพูด ในสิ่งที่เพื่อนทำบางคนอาจจะมีเหตุผลและคิดว่านี่กำลังช่วยเพื่อนอยู่นะที่เราไม่พูดเรื่องเพื่อนของเราไม่ฟ้องคุณครูเนี่ยเพราะเรากำลังช่วยเพื่อนเราหวังดีอยู่แต่สิ่งนั้นถูกไหมคะ
ไม่ถูกค่ะ
อย่างที่น้องกดการบอกคือสิ่งนั้นไม่ถูกแต่บางคนเนี่ยก็คิดว่าโอ๊ยฉันมีเหตุผลในการโกหกเขาจึงทำไมตัดสินใจทำเพราะฉะนั้นคุณนกถึงอยากจะหนุนใจน้องๆทุกคนว่าเราจะไม่มีเหตุผลใดๆของการโกหกนะคะน้องๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะดูเหมือนอุ้ยช่วยเพื่อนช่วยคนข้างบ้านไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่พูดความจริงไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดความจริงในทุกๆครั้งนะคะเหมือนสัปปิราเขาก็ทำไมดันพูดไปใช่ไหมว่าโอ้ ถวายทั้งหมดแต่จริงๆคือเขาและสามีของเขาเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้แล้วน้องๆคะเมื่อเขาพูดกับเปโตรอย่างนั้น เปโตรจึงถามมาว่า ทำไมเจ้าสองคนจึงพร้อมใจกันโกหกต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแน่เท้าของผู้คนที่เพิ่งหามศพสามีเจ้าออกไปเนี่ยเขารออยู่ที่ประตูแล้วและพวกเขากำลังจะหามศพของเจ้า ออกไปด้วย แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะน้องๆหลังจากนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นางก็ล้มลงเลยค่ะสิ้นใจแทบเท้าของเปโตร น้องๆเห็นไหมคะว่าเรามาเช็คกันอีกนิดนึงนะว่าท่าทีในจิตใจ ของทั้งสองคนนี้อานาเนียและสัปปิราถูกต้องไหมคะ เขามีท่าทีที่ไม่สัตย์ซื่อนะต่อใครต่อพระเจ้า นะคะแล้วก็จิตสำนึกนะคะจิตสำนึกของเขาถูกต้องไหมคะ ไม่ เขาไม่ได้ฟังเลยว่าจิตสำนึกบอกว่ามันไม่ดีแต่เขาก็ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นจิตสำนึกไม่ถูกต้องนะคะและเขาก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตในความจริงเพราะว่าเขาทำไม เก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ นะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆ อ๋อโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆเดี๋ยวเราจะมาอ่านข้อพระคำนี้ด้วยกันว่าพระเจ้าบอกว่าอะไรสำหรับเรื่องนี้อ่านดังๆเสียงดังฟังชัดด้วยกันนะคะหนึ่งสองสาม อ่า
ดีมากเลยอีกรอบนึงอีกรอบ
อ่าอีกรอบนึงนะคะหนึ่งสองสาม เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ น้องๆเห็นไหมคะว่า ข้อความตรงนี้ได้บอกกับเราว่า พระเจ้าทำไม ไม่ชอบเลยนะเกลียดเลยใช้คำว่าเกลียดเกลียดชังปากที่พูดมุสาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ข้ออ้างเลยนะคะแต่ทรงปีติยินดีคือชื่นชมนะคะและชอบในคนที่ประพฤติอย่างซื่อสัตย์นะคะซื่อสัตย์อย่างที่น้องๆหลายคนตอบไปแล้วก็คือความจริงใจแล้วก็อะไรนะ พูดความจริงไม่โกไม่ขโมยของคนอื่นใช่ไหมไม่เอาของคนอื่นไปนะคะนั่นก็คือเรียกว่าซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ น้องๆคะเวลานี้นะคะครูน้องก็อยากให้เราทั้งหลายทุกคนที่จะหลับตาลง บทเรียนในวันนี้ที่เราได้เรียนรู้นะคะเรื่องของอานาเนียสัปฟีราน้องๆจะเห็นว่าการไม่ซื่อสัตย์ของเขา นำไปซึ่งการถูกลงโทษจนถึงเสียชีวิต แม้ว่าปัจจุบันนี้การโกหกของเราเราอาจจะไม่ได้เสียชีวิตแต่น้องๆรู้ไหมคะว่าพระคำของพระเจ้าได้บอกว่า วันสุดท้ายเมื่อเราจากโลกนี้ไป พระเจ้าจะทรงพิพากษา คนที่โกหก นะคะและสิ่งนี้เป็นความผิดบาป เวลานี้ครูนกอยากให้เราคิดถึงตัวเองว่าเราเคยโกหกบ้างไหม เราเคยพูดความไม่จริง ไม่จริงใจ หรือเราเคยขโมยของคนอื่น หรือแม้กระทั่งหยิบเงินของคุณพ่อคุณแม่ไปโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขโมยแบบนึงนะถือว่าเป็นการไม่ซื่อสัตย์ อยากให้เราหลับตา และ คุณนกอยากอธิษฐานเผื่อ คนที่อยากจะสารภาพนะคะขอพระเจ้ายกโทษนะคะและเราจะกลับใจ ให้เราแสดงออกโดยการยกมือเรายังหลับตาอยู่นะเราจะไม่มองเพื่อนของเรา ให้เราแสดงออก ในการสารภาพโดยการที่เราจะยกมือขึ้น ในสิ่งที่เราทำลงไป คุณนกจะนำในทุกๆมือที่ยกขึ้นไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เราเข้ามาพระเจ้าทรงรู้และพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าอยากจะให้อภัยกับเราแต่เราจะต้องเริ่มด้วยการที่เราสารภาพก่อน พระเจ้าถึงจะยกโทษให้กับเราได้ ยกมือขึ้นนะคะคุณนกจะนำอธิษฐานสำหรับมือทุกมือที่ยกขึ้นข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานเพื่อทุกมือที่ยกขึ้นในเวลานี้ พระเจ้าเขาเป็นคนที่สัตย์ซื่อของพระองค์และเขาสัตย์ซื่อในความรู้สึกของเขาและเขารู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำผิดพลาดไปนั้น ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเขา พระเจ้าเขาขอสารภาพกับพระองค์ในความผิดนั้นและขอสำนึกผิดและขอที่จะไม่ไม่กลับไปทำสิ่งเหล่านั้นอีกที่จะกลับใจจากสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเขาที่เขาจะมีความเข้มแข็งในจิตใจและที่เขาเองนั้นจะยืนหยัดในการที่จะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงของพระเจ้าดำเนินชีวิตที่กล้าหาญที่จะพูดความจริงอยู่เสมอและก็ทำสิ่งที่จริงทุกๆอย่างเพื่อทุกสิ่งที่เขาทำนั้นจะเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์พระเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟัง คำอธิษฐานของเราทุกๆคนเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอามือลงได้นะคะ และนะคะน้องๆก่อนที่เราจะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ ครูนก จะขอสรุปก่อนนะเดี๋ยวครูนกจะนำเราอธิษฐานนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนในวันนี้แล้วก็กิจกรรมท้ายบทเรียนของเรานะคะ ครูนกจะแจกกระดาษหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็ให้เราเขียนลงไปสามข้อนะคะในความตั้งใจของเราว่าเราอยากจะสัตย์ซื่อในเรื่องอะไรบ้างนะคะเช่นข้อที่หนึ่งจะเป็นคำพูดนะคะหรือการกระทำของเรานะคะหรือการที่เราทำไมคะ ปฏิบัติต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะเราจะคิดนะคะคิดนะอ่ะ เดี๋ยวเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้ากันก่อนนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้อธิษฐานตามคุณนกนะข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ สำหรับบทเรียนในวันนี้ ที่เราได้เรียนรู้ ในเรื่องของความสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะพูดความจริง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในสายพระเนตรของพระเจ้า และเราจะมีชีวิต แห่งการเป็นพยาน ถึงเรื่องราวของพระเยซู ในชีวิตของเรา เพื่อที่เพื่อนเพื่อนของเรา จะได้รู้จักกับพระเจ้า ไปสวรรค์ เช่นเดียวกับเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ให้ด้วยนะคะ